สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมนะฮะ ครับในยามค่ำคืนนะครับผมคืนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ ถ่ายว่างๆนะฮะก็ถ่ายคลิปวิดีโอในการซ่อม อินเวอร์เตอร์จีนนะครับผมนะฮะตัวแปลงไฟจาก DC เป็น AC นะครับผม DC 12 โวลต์เป็น AC 230 โวลต์นะฮะจากที่ระบุไว้นะฮะที่ nameplate ของกล่องนะฮะครับผมนะฮะเป็น AC โวลต์ในรุ่น Solar Power Inverter นะฮะ 3,000 VA นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอา เทคนิคนะฮะ ประสบการณ์ความรู้เล็กน้อยๆนะฮะมาฝากกันสำหรับการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ง่ายๆนะครับผมอาการนี้ นะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะทางด้าน switching นะฮะที่เป็นหม้อแปลงลูกนี้นะฮะทาง ซีก Input Switching นะฮะ MOSFET ทั้ง3เอ้ยทั้ง 4 ตัวเนี่ยพังนะฮะเสียหายช็อตรางวัลนะฮะตอนนี้เปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้ใช้ได้แล้วนะฮะในส่วนของ Output ก็พังด้วยเช่นกันนะฮะ เป็น MOSFET นะครับผมเป็น MOSFET เบอร์ นะฮะของดั้งเดิมมัน จะเป็น MOSFET เบอร์JCS นะฮะ 22N 50W นะครับผมนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือเบอร์นี้ผมไม่มีใช้นะครับผม นะฮะที่บ้านผมไม่มี MOSFET นะครับที่เป็น 22 แอมป์500 โวลต์นะฮะ เป็น MOSFET 22 JCS 22N 50 W เอ้ย 50W นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็น MOSFET 22 แอมป์ นะฮะ500 โวลต์นะฮะ ตอนนี้ผม มันเสียอยู่ตัวนึงนะฮะมันไม่มีใช้นะฮะไม่มี ผมก็เลยเอา IGBT นะครับผมนะฮะ IGBT เป็น เบอร์IGBT เป็นเบอร์ 50T 65 FD1 นะครับผมตัวนี้ นะฮะ มาใส่แทนนะฮะ มาใส่แทน MOSFET นะครับผมนะฮะใช้กันได้นะครับผมนะฮะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่เคยผ่านประสบการณ์นะฮะสามารถใช้แทนได้นะฮะตัวนี้ก็เป็น IGBT 500 โวลต์นะครับผมเฮ้ย50 แอมป์นะฮะ650 โวลต์นะครับผมตัวนี้ นะฮะเอามาใส่แทน MOSFET ที่มันเสียไปนะครับผม สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผมนะฮะสำหรับการจัดวงจรของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้กันได้นะไม่มีปัญหานะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา จะมาลอง test กันดูนะครับตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ คีบนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดลองใช้งานกันดูนะครับ ซูมไม่ชัด โอเคนะครับผมใช้งานกันได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราลองบิดไปที่500นะฮะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะพอนะฮะไฟน่าจะร้องนะฮะตัวนี้ นะฮะ โอเคครับ ใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวขอลองแป๊บชั่วครู่นะฮะ โอเคนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผม ไม่มีตัวระบายความร้อนนะครับผมกลัวมันร้อนนะฮะและเกิดปัญหา นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ร้อนนะครับผมใช้หลอด200วัตต์ ไม่ร้อนนะฮะปกติเลยนะครับ จับ ยังไงก็ไม่ร้อนนะฮะไม่ร้อนความร้อนไม่ขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะสามารถใช้กันได้นะครับผม IGBT กับ MOSFET นะครับ ถ้าหาก ใครไม่อยากใช้ ไม่อยากใช้ MOSFET ก็เปลี่ยนเป็น IGBT ได้ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ นะฮะ IGBT ก็ นะฮะย่อมาจากคำว่า Insulated Gate Bipolar Transistor นะครับผมนะฮะ เป็นทรานซิสเตอร์กึ่ง MOSFET นะครับผมนะฮะจะใช้ขา gate ที่ขา CE นะครับผมตัวนี้ส่วน MOSFET ก็จะเป็น ขา gate นะฮะแล้วก็ drain กับซอสนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมก็ทำงานใช้กันได้นะครับผม นะฮะปกตินะครับ เดี๋ยวลองปิดนะฮะ เปิดใหม่นะครับผม อันนี้ขอลองแค่200วัตต์นะครับขอลองแค่200วัตต์500วัตต์นี่ ผมกลัวมัน พีคนะครับผมนะฮะ เพราะว่าผม ยังไม่ได้ยึดลง ตัวซิงค์ที่เป็นตัวกล่องนะฮะระบายความร้อนนะฮะ โอเคไหมฮะลองได้ไหมฮะ โอเคนะฮะ แต่ก็ไม่ร้อนนะครับผมแต่ ไฟไม่น่าจะ พอหรือโหลด ที่ดังนี่อาจจะเป็นโหลดเกินพิกัดได้นะครับผมนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นโหลดเกินพิกัด <laughs> หม้อแบตน่าจะ ไฟอ่อนลงนะครับผม นะฮะ ใช้ได้นะครับผม ไม่ร้อนนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผมสำหรับหม้อแปลงตัวนี้ซ่อมผ่านนะฮะ นะครับผมเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมนะฮะถ้า วัตต์มันสูงกว่านะครับผมแต่ถ้าเป็น MOSFET เราก็ต้องคำนึงถึงค่า RDS on มันด้วยนะครับผมนะฮะถ้าค่า RDS on มันไม่ดีนะมันสวิตช์ไม่สนิทมันก็จะทำให้ความร้อนสูงขึ้นได้นะครับผมตัวนี้นะฮะแต่ IGBT ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้ ค่อนข้างจะ แอมป์สูงแล้วก็โวลต์ทนแรงดันได้สูงนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผมผ่านนะครับ โอเคฮะถ้าเกิดใครอยากใคร ซ่อมแล้วนะฮะหา MOSFET ไม่ได้ก็ ลองเล่น IGBT เข้ามาใส่แทนดูได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ส่วน MOSFET ที่เป็นทางด้าน ภาค Input นะฮะที่เป็นสวิตช์ภาค Input ก็เป็น IRF 3205 นะครับผมตัวนี้นะฮะ100 กว่าแอมป์ นะครับผม สามารถใส่ที่เบอร์สูงกว่าได้ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ก็เอามาฝากกัน นะฮะความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับผมส่วนบางท่านที่รู้แล้วก็โอเคนะฮะก็เลยผ่านได้โอเคครับ